คิวมังกร
สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องเตรียมตัวเก็บสัมภาระ เสริมสวย ก่อนพากัน เดินทางครับพี่น้องเอ้ย
ก่อนเดินทางมานาบอกว่าหิวข้าวแล้ว
ฝากเป็นกำลัง
ในบ้านก็มีแต่ไข่
ฝากเป็นกำลังแรงใจนะเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่นะไข่ แม่ทอดไข่ให้
เก็บสัมภาระขึ้นเต็มรถ เสื้อผ้าหน้าแพรแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮานี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปใส่เฮาสายกินเฮาทิ่มบ่ได้ดอก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเสริมสวยก่อน
กินข้าว
กินกับหยังล่ะ
อยากกินไข่ว่าสัปากแดงนะได้
ผักแดง
เห็น
ยำ
ข้าวก่อนไป รองท้องด้วย ไข่
เพิ่นกินอะไรนี้เปลี่ยนไปเป็นเงือกโตได้บาดทีนี้
รส นมก็กินแล้วเมื่อเช้านี้ใช่ไหม กินนมแล้วใช่ไหมนี่
กินแล้วจ้าคนมนคนสวย โอ้งามทั้งแม่ทั้งลูกเลยพี่น้อง แต่
สวยเนาะ
แต่แม่ยิ้มมึงดูเด้พี่น้อง กินข้าวไม่ไงลูก โอ้พัดลมมาถึงมือถือข่อยขอโทษด้วยพี่น้อง กินเข้าไปแซ่บๆ เพิ่นอันนี้ที่นิสัยเพิ่นเอามือไปบายหน้าเพิ่นแล้วบัดนี้ อืม อืม
เห็นท่าก็อยากท่าน้ำ
อืมเอากินก่อนได้ยังนะ อืม
ที่ป้อนไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่ากินไม่เป็น เลอะ
มันเลอะมันอยู่บ่สะอาดทาปากให้งามแล้ว
เสื้อผ้าสกปรกเพราะแม่ ใส่เสื้อผ้าสวยแล้ว
เห็นแม่ใส่ก็อยากเอาท่าก็อยากท่านำคันบ่ท่าให้ก็ให้พี่น้อง ท่าแล้วบ่เอามือไปบายถึกหน้าเจ้าของ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินเยอะๆผมในสั่นได้ผมแม่ตัดให้ มันแหลมจ้อยอยู่ กินข้าวเยอะ
อืม
นมก็กินวันละกล่องสองกล่อง ทามให้ทามกินอยากให้กินบ่ทามก็บ่อยากให้กินเพราะว่าโตแล้ว
อันนี้ครับ อืม ง่ายกว่าเก่าอยู่
แต่ก็ แต่ก็ยังบ่แม่นว่าบ่ให้กินต้องให้กินคู่มื้อ เพราะนมมัน มันดีต่อต่อร่างกายกินจน
อืม
จนบ่อยากหรอก
กินฮอดเฒ่านมเนาะ อืม
ข่อยเป็นคนบ่มักกินนมจืด ถ้าผู้ใดกินนมจืดได้นะเป็นพวกกระดูกพวกข้อมันจะดีรู้เปล่า
นั่น
เจ้านะซื้อมากินรส
โอเค
ที่ว่าจะเจ็บคอเจ็บหยังย้อนหยัง ย้อนร่างกายบ่มีกระดูกอันบ่มีนม
แม่นอยู่
ไม่มีแคลเซียมไม่มีเขาเอิ้นอีหยังเขาว่าบ่เป็น
อืม
หมักส้มเขียวหวานนี่คือกัน ต้องกินวันละลูก มันเป็นวิตามิน
อืม
วิตามินซีเข้าใจไหม
อืม
ของเปรี้ยวของหวานก็ต้องมีในร่างกาย
ครับผม
กินเปรี้ยวได้ยิ่งดี
แม่น
แต่ถ้ากินเผ็ดไม่ดี
โอเค
ไม่ดีต่อลำไส้นะจ๊ะ เอาไปฉันเมื่อวานนี้ฉันไปกินส้มตำมาเมื่อวานนี้นะ
<laughs>
<laughs> ฉันโดนฉันโดนเข้าห้องน้ำมาเกือบสิบรอบ
โดนวางยาเลยใช่ไหม
จนฉันไม่ได้นอนนะทั้งคืนนะเมื่อคืนนะ
เออ
ตีสองครึ่งฉันนอนคิดดูสิ แต่ว่าก็ตื่นแต่เช้าคือเก่า
เออ
หรือว่ามันตื่นเต้นคือแบบมันคือเราสิได้เดินทางก็เลยตื่นแต่เช้าธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เราก็สินอนตื่นแต่แปดโมงเต็มที่คือแปดโมงแล้วก็คือลุกแล้ว
เออ อืม
อืม อันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งมาหน้าแห้งค่ะแต่ดึกๆเลยมื้อเช้านี่
อืม
อืม
ข่อยคือกันข่อยตื่นมาก็
แซ่บบ่แซ่บบ่ อืม
ข่อยตื่นมาเช้านี่โมงกว่า โมงหนึ่ง เพราะว่าข่อยนอนดึกข้อยเบิ่งหนังมื้อคืน นอนห้าหกทุ่ม
ส่วนย่างน้อยก็จัดการแล้วเรียบร้อยก็คือ รบกวนพี่ข้างบ้านเพิ่น เพิ่นดูแลค่ะ
คนอยู่นำ เอ่อเราอยู่นำกันอาศัยพึ่งพากันเนี่ยพี่น้อง อ่าก็ดีดี
มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นบอกมาค่ะเขาก็บ่ได้ให้เล่าดอก แต่เราก็อยากเครียดคอยอยากเครียดมนเด้อความหมายมันว่าว่า เพื่อนเราบอกว่าคือบอกเอาไปปล่อยวัดเอาไปอยู่วัดดีกว่าน้องมนถ้าจะให้เขาอยู่แบบนั้นเขาอยู่กลัวแบบความหมายของเราน่ะยันบ่มีเพื่อนบ้านบ่มีใครดูแลให้ความหมายเขาเข้าใจคนละอย่างเนาะ
เออ เออ เออ
เขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาไปปล่อยวัด ถ้าเกิดเขานี้ไปเตลิดเปิดเปิงเขากลับมาบ่เห็นเขาแหละเห็นอะไร
แม่นเพราะว่าเขาบ่เห็นเจ้าของเนาะ
เรื่อยเราคือว่านึกว่าแรงน้อยอยู่คนเดียวนะบ่แม่นว่าแสดงความคิดเห็นบ่ได้แสดงได้อยู่จ้ะ
อืม
คือก็คืออยู่บ้านนี่แหละเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็กว้างเราไม่ได้กักขังเพราะเขาอยู่ในกรง
โอ้ย อยู่พื้นที่หนึ่งงานพี่น้อง มีขี้ดินมีหญ้าให้เล่น
นั่นแหละ มนไปมันก็สิโทรหาเราแล้วมันก็โอนเงินให้เราเผื่อให้เราซื้อข้าวต้มขนมให้มันกินน้ำกินแต่อาหารเม็ดบางทีเขาก็เบื่อคือ
เออ
เอฟ ซี ว่าแหละอยากกินไก่ทอดด้วยแต่เอื้อยเราไปตลาดแล้วเราซื้อไก่ทอดมาให้
เออ เออ เออ
อืมเท่ากับ นั่นแหละพี่น้องคือว่านั่นแหละ
น้ำใจ ต่อกันให้กันเนาะ
อืมก็คืออยู่ด้วยกัน
อืม แต่ว่าแดงน้อยบ่เหงาดอกพี่น้อง มีหมาอยู่หน้าเรือนห้าหกตัวมาสะลอยืนเล่น เบิ่งกันคุมื้อ
เพราะว่าข้างบ้านทั้งสองบ้านที่เนาะ คอยตากผ้าไว้เต็มหน้าบ้าน ฝนตกแล้วก็เก็บเอาตะกร้าแล้วมาเก็บไปไว้เฮือนเรา
เออ
ความดีเลย
นั่นเออ
อืมคือกัน อืม
ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นจักความพี่น้องอัด
คนข้างนอกนะ
อืม
เขาไม่ได้น่ากลัว คนที่เขาอยู่นำข่อยคือเจอเจอหนากันนะคือเขาไม่ได้น่ากลัว เหมือนพวกที่อยู่ในอันอันคอมเมนต์ว่าบดี
อืม อืม
เฉพาะนะไม่ได้ภาพรวม
เออ
ว่าแม่นว่าคนอยู่ในคอมเมนต์นะบดีบดไม่ใช่นะเฉพาะเฉพาะ
มานา มานามองอะไรลูก
อืมเข้าใจด้วยนะ
ดูท่านั่ง โอ้โห มาดจังเลย
เอาเต็มที่เลย
อืม
เข้าใจด้วย
อาศัยกันนี่ล่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าไอ้คนอยู่ในจอแล้วมาบอกให้ห้าว่ามีแต่คนรังเกียจนะ
อืม
ไม่ใช่นะ ข่อยนะไปใส่มีแต่คนหักเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นคนมีน้ำใจ เพราะเป็นคนแบบ ไปใส่มาใส่เขามีของตอนของฝากคน
แล้วก็สิเว้าให้ฟังเลยครับพี่น้องบอกว่าให้ปล่อยมันบ่ได้บ่มันจั่งอิสระ ปล่อยปั๊บมันกัดกันพี่น้อง
ตอนนี้เขาเลี้ยงไก่
เออ แล้วก็เลี้ยงไก่นำ
เขาไปปล่อยไม่ได้
หนึ่งเพิ่นเลี้ยงไก่ สองมันไล่คน สามมันมีหมามากัดกันแล้วแดงน้อยมันเฒ่าแล้ว คันเปรียบเทียบก็เจ็ดสิบปีคันเป็นคนน่ะ
เพราะว่าข่อยนะ
อืม ไปกัดกับเด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็กัดมัน
แม้แต่ไปตลาดเพราะว่าตลาดใช้กระตาม
มันก็ตุ้ยเท่านั้นแหล้ว
เขาคาดไม่คาดก็จะให้คนซื้อโซ่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะฉันซื้อของฉันเป็นคนไม่ขี้เหนียว
อืม
ฉันซื้อทีฉันจะซื้อทีเยอะๆ
เพิ่นฮอดแถมพ่อค้าแม่ขายก็ได้
ถ้าซื้อพักของก็ซื้อคนระดับสองร้อยพัก
เออ
คอยสิบ่ได้ซื้อ ไปพี่น้องเดินทางกันแล้วเด้อค่ะเด้อบาทนี้เดินทางกันแล้วนะคะทุกคน
ยังไง
กินข้าวแล้วกินข้าวรองท้องแล้วก็เดินทางกินข้าวกับไข่เจียวเนาะพี่น้อง ไข่ทอดกินยังก็แล้วดอกอิ่มแล้วก็เป็นพอ มีแต่ว่าจะจอดเติมพลังเติมน้ำมันก่อนนะคะ ไปแวะเติมน้ำมันเต็มถังเด้อพ่อใหญ่เพชร
เออ
แวะเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ไปกันเลย
ขอบคุณ
ค่ำไซนอนนั่น
ขอบคุณคำอวยพรล่วงหน้าเลยนะพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณคำอวยพรมานะหน่อยนอนสบายพอเป็นคนบอนอยู่บอนนอนขึ้นเต็มเหนียวเลยอ่ะเต็มเหนียวไปเลยที่ อ่ะเต็มพี่ไปเลยเธอมันนะหน่อยเนี่ย
เกียร์ลงไปบัดนี้
อ่า นอนลงไปบาทนี้ กลายเป็นรถ <laughs> กลายเป็นรถบรรทุกแล้วนะทุกคนนะ
เออ
อ่า กลายเป็นรถบรรทุกแล้วอ่า มีอะไรขนใส่จนเต็มเหนียวไปเลยพี่ เออเฮากะ จักสิไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ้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 กูก็ยังบูเลย <laughs> ไปยังบูเลยพี่น้อง
ขอจะได้ออกจากบ้านดิ
เอา ไปก็ไปเอาวะมันไปโดนแล้ว
เออ
อ่า ไปเป็นเปิดหูเปิดตาซะหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อยู่บ้านก็ขายเนี่ยตอนแรกจะเอามานาอันมานาประสันเอาบักแดงหน่อยมาปล่อยวัด <laughs> นี่นี่พญายเพชรเอามาฝากกับหลวงพ่อว่าสัน
มันอยู่ให้เฮากับใครตัวมันดีล่ะมาอยู่วัดกันสิเราแต่ก็ยามมันเสียพี่น้องเลย
แม่น เออ
ขอยานะที่เอามาไว้แล้วมันมันเอามานอนอยู่วัดเลยใครเขากลับมามาเอามันเนาะอันนี้
แม่น
เอามาไว้แล้วจักมันสิไปไสแล้ว
เอาไปเป็นภาระหลวงพ่อ
เออ
ถือด่าเบิดเลยกูบัดนี้เอ้ยชุมมันมีสมองมาสั่นอ่า เอาพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเติมมันก่อนพี่น้องก่อนที่ลาคลิปถ้าเติมมันก่อนบรรยากาศก็จะเป็นทำนองนี้นะคะ ทุกคนครึมๆอ่ากาสิอวยพรตัวเองให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องทุกเส้นทาง
อืม
ไปไหนมาไหนกะ
ไว้ปลอดภัย
พระคุณ คุณพ่อคุณแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาลูกหลานเด้อลูกหลานเดินทางปลอดภัย ไปทางใดกะอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นเติมมันเด้อ
ครับ
เต็มเหนียวไปเลยพี่เอาเต็มที่ไปเลยเธอ
อ่า ไม่อย่างจะมาเรียนขัดเลย
นี่
ลวดดำเปื้อเลย
ปตท คำอาหวน <laughs> อ่า กูก็ไม่ได้วนพอควรนี่แหละอยู่นี่เหมือนเดิม อยู่จากนั่นมาอยู่ตรงนี้ โถนเก้าห้าพญายเพชร อืม
แสดง
เอาเต็มถังเก้าห้าจ้า พันสองร้อย ห้าสิบ พันสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามันมีอันเก่าได้เมื่อวานเคยเติม
อืม
ปกตินะเต็มถังมันสิพันหาพันหก
แม่น พันสองร้อยกว่า
พันสองร้อยห้าสิบ เติมน้ำมัน มีสะสมแต้มไหมคะ มีจ้ะ
สัมภาระพี่น้อง ตรงนี้เตาแก๊สเดี๋ยวนี้อันนี้เตาแก๊สแต่ว่าเขาเอาแก๊สไปเติมก่อน เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่ร้านเตาแก๊สก็เอาเตาแก๊สมาเติมเขาเลยยกลง สัมภาระพี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเติมแก๊สก่อน